สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ เฮ้ยเอาเด้อ กูเป็นกำลังใจให้เวียดเอ้ยสู้มีแต่คนว่าให้มึง รอบนี้ละมึงตรงมาแล้วละได้เวลาของมึงแล้ว ถึงเวลาแล้วเวียด100 ล้านหงแดงระดมพลคืนฟอร์ม คณะกรรมการแฟนบอลเรียกร้องฟลอร์เดินตามรอยแม็คอลิสเตอร์ ยุคแห่งการรอคอยสิ้นสุดสักทีหลังจากฟอร์มตกต่ำจนหลุดท็อปโฟร์ลิเวอร์พูลเตรียมกลับสู่แอนฟิลด์ในวันเสาร์นี้นะครับเพื่อไล่ล่า3แต้มจากนอตติงแฮมฟอเรสต์ ซึ่งหากสำเร็จช่องว่างกับจ่าฝูงจะเหลือเพียง5คะแนนทันที และตอนนี้สายตาทุกคู่ จากคณะกรรมการ แฟนบอลลิเวอร์พูลต่างจับจ้องไปที่ชายคนเดียวเท่านั้นฟลอเรียนเวียต จุดเดือน100 ล้านเสียงแผ่วเบาต้องกลายเป็นเสียงสนั่นฟลอเรียนเวียตนะครับเจ้าของค่าตัวมหาศาลคือผู้เล่นที่ถูกคาดหวังว่าจะเข้ามาพลิกโฉมเทียมแต่การเริ่มต้นกลับกลายเป็นแค่เสียงแผ่วเบาไม่ใช่เสียงดังสนั่นตามที่ทุกคนคาดหวัง ท่ามกลางช่วงเวลาที่ทีมต้องการความมั่นใจอย่างยิ่งยวดแพ้5จาก6นัดหลังสุด แฟนบอลมองว่าเกมกับฟอเรสต์คือโปรแกรมที่ง่ายที่สุดและเป็นโอกาสทองที่ต้องไม่พลาด ไลส์บูคานันส์ คณะกรรมการแฟนบอล เวียดต้องได้ออสตัสเป็นตัวจริงแล้วการแอสซิสต์และประตูสัก 2-3 ลูกจะเป็นตัวเร่งความมั่นใจที่เปลี่ยนแปลงเกมได้ สำหรับเขาอย่างแน่นอนการที่เวียดฟอร์มก็ฝักจะเป็นหัวใจสำคัญของการลุ้นแชมป์ Blueprints of Success ต้องเลิกดิ้นรนในพรีเมียร์ลีก สิ่งที่น่าขบคิดคือฟอร์มของเวียดไม่ได้มืดมนไปเสียทั้งหมดเขายังโชว์ศักยภาพได้อย่างผ่อนคลายในเวทียุโรปและทีมชาติแต่กลับต้องดิ้นรนต่อสู้กับจังหวะและความหนักหน่วงที่เป็นเอกลักษณ์ของพรีเมียร์ลีก แอนดรูว์ คัลเลน จากคณะกรรมการแฟนบอลชี้ทางสว่างให้ซูเปอร์สตาร์ชาวเยอรมันต้องเดินตามพิมพ์เขียวของเพื่อนร่วมทีมที่ประสบความสำเร็จมาก่อน พิมพ์เขียวอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์คือตัวอย่าง ผู้ซึ่งเป็นผู้เล่นที่สง่างามและมุ่งมั่น เวียดจำเป็นจะต้องปรับตัวและเติบโตในสภาพแวดล้อมใหม่นี้ แม้จะต้องใช้เวลานานกว่าที่แฟนบอลคาดหวังก็ตาม คำเตือนแฟนบอลต้องใช้ความอดทนเพราะซูเปอร์สตาร์กำลังก่อร่างสร้างตัว เขายังคงต้องการเวลาในการปรับตัว ต่อจังหวะการเล่นที่เข้มข้นของลีกอังกฤษ โอกาสทองของเบอร์ 7 สล็อตต้องสร้างแพลตฟอร์มแม้สถิติ3แอสซิสต์จาก16นัดยังไม่น่าพอใจแต่ความมุ่งมั่นของเวียดยังคงอยู่ ดังที่เขาเคยโพสต์ในโลกโซเชียลมีเดียว่าเราจะเดินหน้าต่อไปการทำงานของสล็อตคือการสร้างแพลตฟอร์มให้เวียตสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างสม่ำเสมอโดยเฉพาะการใช้เขาจากปีกซ้ายซึ่งเคยแสดงสัญญาณที่ดี บทสรุปคือความผิดพลาดและการปรับปรุงแก้ไขคือส่วนหนึ่งของกระบวนการลิเวอร์พูลต้องใช้ความเห็นอกเห็นใจและความอดทนเพื่อเป็นช่องทางให้เบอร์ 7ได้เปล่งประกายเพราะความพยายามเหล่านั้นจะให้ผลลัพธ์ที่เพิ่มพูนขึ้นอย่างแน่นอน ถามบ่อยจนน่ารำคาญ กาตูโซลั่นเรื่องเคียซ่าเป็นปัญหาฝั่งนักเตะ ผมเรียกติดทีมทุกครั้ง เจนนาโร กาตูโซนะครับกุนซือทีมชาติอิตาลียืนยันกันที่เฟเดริโก เคียซ่าถอนตัวจากทีมชาติอยู่เรื่อยๆมันเป็นปัญหาจากฝั่งนักเตะเพราะมาว่าเอื้อมที่นักข่าวเอาแต่ถามตนถึงเรื่องนี้ เจนนาโร กาตูโซนะครับเทรนเนอร์ทีมชาติอิตาลียืนกรานว่าการที่เฟเดริโก เคียซ่า ดาวเตะลิเวอร์พูลถอนตัวจากทีมชาติติดกันมันเป็นปัญหาที่เกิดจากฝั่งตัวนักเตะไม่ใช่ฝั่งตน ช่วงที่ผ่านมาเคียซ่าเล่นได้น่าประทับใจในระดับหนึ่งกับลิเวอร์พูลซึ่งกัตตูโซก็เรียกเขาติดทีมมาโดยตลอดนับตั้งแต่ที่เข้ามากุมบังเหียนทัพอัสซูรี่แต่ทางเคียซ่าปฏิเสธที่จะมารวมตัวกับทีมเอง หลังโดนถามเรื่องของเคียซ่าแล้วนั้นกัตตูโซก็ตอบว่าคุณเองก็รู้ดีอยู่แล้วนี่ คุณน่าจะรู้ดีว่ามันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากฝั่งเคียซ่าพวกคุณเอาแต่ถามผมเรื่องเดิมๆผมน่าเรียกเคียซ่ามาติดทีมทุกครั้งนั่นแหละผมคุยกับเขาอยู่เสมอปัญหามันไม่อยู่ที่ฝั่งกัตตูโซหรือทีมสตาฟโค้ชแต่ปัญหามาจากฝั่งเคียซ่าไม่ใช่เราพวกคุณรู้ดีอยู่ทนโทษพวกคุณเอาแต่ถามเรื่องเดิมๆแล้วผมก็ตอบแบบเดิมไปตลอดนั่นแหละ บิสการเชื่อราชันจับตาโซบอสไลน์เสริมทัพ อีกอปิสการครับอดีตมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลเชื่อว่าเรอัลมาดริดสนใจในตัวโดมินิกโซบอสไลน์ด้วยความสามารถรอบด้านอันยอดเยี่ยมของนักเตะสตาร์ทีมชาติฮังการีก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในกองกลางชั้นนำของพรีเมียร์ลีกด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมนับตั้งแต่มาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์เมื่อปี 2023 ที่สำคัญคือเขาสามารถและเล่นได้หลากหลายตำแหน่งทั้งในเกมรับและเกมรุกถือว่าครบเครื่องเลยทีเดียว ปิสการกล่าวกับบอยสปอร์ตว่าเรอัลมาดริดอาจสนใจโดมินิกโซบอสไลน์เพราะคุณภาพของเขายอดเยี่ยมมากสามารถเล่นกับสโมสรไหนก็ได้ในโลกใบนี้ เขาเป็นนักเตะที่เก่งมากๆและสามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งด้วยจนทีมไหนๆในโลกใบนี้ก็ล้วนแล้วแต่อยากได้ผู้เล่นแบบเขา เขาเล่นเกมรับได้เขาสามารถกดดันคู่แข่งได้เล่นเกมรุกก็ได้ยิงประตูจากลูกตั้งเตะได้และยังทะลุเข้ากรอบเขตโทษได้ดีด้วย เขาสามารถทำทุกอย่างที่เขาต้องการในสนามสร้างอันตรายให้คู่แข่งวิ่งไม่หมดแถมยังหน้าตาดีอีกด้วย ข้อสุดท้ายนี่นะฮะ สุดๆไปเลยหล่อ ถือว่าเจิมลิเวอร์พูลสะดุ้งนะครับชอนไดสาบวัฒเดชก่อนฟอเรสต์ลุ้นอัดคาบ้านในศึกพรีเมียร์ลีก วันที่ 20 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับชอนไดผู้จัดการทีมนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้สัมภาษณ์ล่าสุดในงานแถลงข่าวกลางเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดบุกไปเยือนลิเวอร์พูลที่กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มตกในการแข่งขันวันเสาร์ที่ 22 พฤศจิกายนนี้ ลิเวอร์พูลนะครับภายใต้การนำทัพของกุนซืออาร์เน สล็อตพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้ว แต่ยังหาฟอร์มเก่งไม่เจอแพ้ไปถึง 7 ใน 10 นัดหลังสุดทุกรายการและพ่ายแพ้ไป 5 จาก 11 เกมแรกในพรีเมียร์ลีก หล่นมาอยู่อันดับที่ 8 ตามหลังจากฝูงอาร์เซนอลห่าง 8 แต้ม รายงานดังกล่าวที่ว่าน่าผิดหวังสำหรับลิเวอร์พูลที่ทุ่มงบเสริมทัพมากกว่า 400 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่นักเตะค่าตัวแพงที่คว้ามาส่วนใหญ่ยังโชว์ฟอร์มไม่ได้คุ้มค่าตัวเช่นอเล็กซานเดอร์ อิซัก ฟลอเรนเวียต มาล็อกเคเกส เจอร์มี่ฟิมปง อย่างไรก็ดีนะครับจอห์นไนท์เชื่อว่าลิเวอร์พูลยังไม่เข้าขั้นวิกฤตโดยกล่าวว่าพวกเขาปรับทีมเยอะใช้เงินไปมากในแง่หนึ่งมันก็แสดงเห็นว่ามันไม่ได้ง่ายเหมือนใช้เงินแล้วจะได้ผลลัพธ์ที่ดี แต่มั่นใจเลยนะครับว่าอย่าคิดว่าพวกเขาเป็นผู้เล่นที่แย่พวกเขาเป็นทีมที่ดีพวกเขาผ่านช่วงเวลาที่ลำบากมาบ้างพวกเขาก็ชนะเรอัลมาดริดและทุกคนก็ตื่นเต้นกันมากจากนั้นก็แพ้แมนซิตี้และมันกลับมาซ้ำเติมอีกครั้งเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ ความท้าทายของพวกเขาคือคุณจะกลับไปชนะอีกครั้งได้ไหมนั่นเป็นความท้าทายที่ยอดเยี่ยมผมชอบแบบนั้นมากกว่าที่จะมองข้ามเราไปผมจะไม่ตั้งข้อเสนอใดๆกับลิเวอร์พูลหรือสโมสรใดๆอย่างแน่นอนผมสนใจ สโมสรนี้มากกว่าสิ่งที่เรายึดมั่นและสิ่งที่เรากำลังทำอยู่แต่กุนซือฟอเรสต์ยืนยันด้วยว่าต้องการบุกไปชนะลิเวอร์พูลถึงถิ่นแอนฟิลด์ไม่ว่าฟอร์มของคู่แข่งจะเป็นแบบไหนผมคิดว่าคุณอยากให้ทีมและตัวคุณเองมีความมั่นใจว่าจะไปที่ไหนก็ตามคุณไม่สามารถรับประกันสิ่งเหล่านี้ได้แต่ผมคิดว่าเรามีทีมที่สามารถสู้ได้นั่นเป็นเรื่องสำคัญมากเราต้องการแข่งขันในทุกเกมเรากำลังเริ่มสร้างทัศนคติแบบนั้นคุณต้องเล่นอย่างเต็มที่เพื่อเอาชนะทีมแบบนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสนามของพวกเขาและนักเตะก็รู้เรื่องนี้ดี ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับก็จะลงเล่นกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ในค่ำคืนวันเสาร์ที่ 22 พฤศจิกายนนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 21 พฤศจิกายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ